สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่
สวัสดีค่ะ
แปดนะคะแปดมกราคมเสร็จละโอ้ยแนวจับกล่องกระจายเนาะ
ซ้ำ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 
กล่องสั้นสุดโตพี่น้องเพอใส่แนวหนีโทรศัพท์ในรถนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปในเลิงนกทานะคะพี่น้องสิไปอย่างน้อมื้อนี้น้อ มื้อนี้เราสิไปคุยธุรกิจ ธุรกิจใหม่นะ สิบ่บอกว่าเป็นธุรกิจอย่างเดียวไปฮอดหม่องฮอดบ่อนซะก่อนสิไปพ้อเจ้าของธุรกิจอีก ผู้หนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจอยู่จะสิบอกว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังร่วมกันนำเพิ่นนะคะพี่น้องป๊าดสิเฮ็ดธุรกิจบ่นี่ เธอ
สาวธุรกิจนอกหัวจะกำลังสั่นมัน
อุ๊ย สิมีคนทำธุรกิจอะไรเนาะ พี่น้องก็ต้องรอลุ้นนะคะฝากติดตามพร้อมนะพี่น้องว่าจะเป็น
ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่าอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวจะไปฮอดเรื่องพอดีนัดกับเพิ่นอยู่เรื่องพี่น้องตอนนี้นะคะพี่น้อง นัดกับเพิ่นอยู่เรื่องไปนั่งคุยกันอันกันกับเพิ่นอยู่เรื่องจัง สิบอกว่าเป็นเฮ็ดอิหยังร่วมกันนำเพิ่นนะคะพี่น้องตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ โอเคค่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกันไปเลยนะจ้าพี่น้อง ก่อนจะไปถึงที่นัดพบเราก็แวะกินข้าวนะคะพี่น้อง บ้านได้หลายค่ะพี่น้อง ร้านประจำนะคะ ไปกินกะเพราข้างใน ส่วนตัวเล็กเพิ่นสั่งกะเพราอย่างเธอ
กะเพราหมูสับเอ้ยกะเพราหมูกรอบไข่ดาว
มีไข่ดาวด้วยเหรอ
ใช่
เอาคือเซ็กซี่ตื่นเต้นที่บอกสิเฮ็ดอันธุรกิจใหม่
เอาเราต้องสู้
นึ่งสู้นะคะ หารายได้เพิ่มนะคะเพราะงวดรถมีหลายพี่น้องนู่นซี่มีหลายก็ต้อง อ่าหาแนวเฮ็ดเพิ่ม
นุชสี่มีลาย
เดี๋ยวก็ว่าเป็นหมันแฟนโน่นนี่นั่นก็ต้องหาเงินพี่น้องช่วงนี้ นอกจากทำงานประจำกับบอสก็หารายได้เพิ่มนะคะเดี๋ยวพี่น้องเข้ามาลุ้นกันว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนั้นนะคะ รอชมนะจ้าตอนนี้กินข้าวกันก่อนจ้า ฮอดแล้วพี่น้องฮอดหมองนัดกับเจ้าของแบรนด์แล้วพี่น้องเขาสิทำแบรนด์ธุรกิจอิหยังกันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าของแบรนด์กันว่าสิหน้าตางามปานใดพี่น้องโอเคไปเลยจ้า
กับเพื่อนมาหากูติละ
สวัสดีค่ะเจ้าของแบรนด์สวัสดีค่ะ
เอามานัดคุยกัน
สวัสดีค่ะ
สิมานัดทำธุรกิจเด้อนี่ นัดทำธุรกิจไง
ที่มานัดเจ้าของแบรนด์นี่ก็คือบอกคุยอยู่เฮียนโลด
เอาเจ้าว่าเจ้ามาเฮ็ดธุระอยู่เลิกเนาะก็เลยทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมา ส่วนเนาะสิมาทำธุรกิจก็ไม่อยู่ว่าไว้ตั้งแต่เรา เปิดตัวใหม่ๆตั้งแต่เราเปิดตัวใหม่ๆพี่น้องบ่ไปเอาจักเทียอยู่อย่างนี้
เว้าแห้งแท้ บอลเขาไก่ขายเบิดอีกแล้วบอก
อย่าเราขายเบิดอยู่ เฮาสิมาทำธุรกิจร่วมแม่ยุ้ยนะคะพี่น้องเฮาสิขายก๋วยจั๊บกับขนมจีน พอเป็นรายได้เสริมนะคะหมู่เขาขายเบิดวุ่นๆจนเราเปิดตัวแทน ห่วยไว้ร้อยแล้วบ่พี่น้อง <laughs> นุชซี่บอกไว้แต่ก่อนหมู่แต่นุชซี่เพิ่นไปเอาจักเที่ยอยู่
ห้าพันห่อจะหมดอีกแล้ว
นั่นเอามา
เมื่อวานนี้น้องโบเขามาเอาถึงบ้านหนึ่งพันห่อ
แม่นบ่ที่มาว่านั่น นุชซี่ก็มาเอาพุ่นล่ะมื้ออื่นพุ่นล่ะสิทันหมู่บ่น้อได้ขายทันหมู่บ่น้อ
ตัวแทนนะคะ อุดหนุนน้องได้นะคะ
เพราะว่านี่เจ้าของแบรนด์บอกแล้วว่าสิมาเฮ็ดธุรกิจร่วมกันกับแม่ยุ้ย ธุรกิจอันก๋วยจั๊บเฮาคือคือคือตอนนี้คุณแม่เอ่อที่พี่น้องฮู้เนาะก็คือแม่ยุ้ยเพิ่นขายอ่าก๋วยจั๊บแล้วก็ขนมจีนใช่ไหมแม่สองแบรนด์ที่ตีตลาดตอนนี้นะคะขายบึ้มบึ้มพี่น้อง บอกกันบอกเพิ่นแน่ว่าห่อขายไหนแม่
ห่อละสามสิบห้าบาท
สามห่อร้อยไหม
สามห่อหนึ่งร้อยบาท
นี่ เลิศพี่น้องถ้าต้องเอามาซิมกับสิรีวิว รีวิวขายก็สิ
ซิมเนาะ
ซิมต้องซิมก่อนเลยเนาะจังสิขาย ต้องกินให้พี่น้องมึงซะก่อน
ถ้าแซ่บ
ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดโน่นนี่นั่น สิซิมทั้งสองปกตินี่หนูสิมากินอยู่แล้วมากินนั่นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บไปจั่งซี้นะขนมจีนนี่ก็มักข้าวปุ้น ของมักของดองนี่มักเบิด บ่กับแกล้มให้น้องข้าวปุ้นเป็นของดองเนาะ อิหยังแม่ห่วงแห้งแท้เป็นข้อเคล็ดแล้วบ่
ขอบคุณคือเป็นของดอง
เอาเขาบอกว่าเป็นของมักของดองแม่นบ่ของมัก
แต่อันนี้มันเป็นของดอง
ของหยัง
เป็นเส้นมาลวกบ่ได้หมักคือเส้นข้าวปุ้นบ้านเฮา
เอาบ่เนี่ยแม่นบ่เออเออลืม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 
ข้าวปุ้นบ้านเฮามันเป็นหมักเข้าหมักแป้งก่อนเขาจะมาเฮ็ด
อ๋ออันอันนี้เฮาเพลงไหนวิธีเฮ็ดมัน
อันนี้มันเป็นเส้นแห้ง
เส้นแห้งมาเลย
ลวกเส้นแล้วก็เอามาไว้แล้วก็
อยู่ได้โดนพร้อมได้พี่น้อง
ต้มน้ำ เกี่ยวนึงแล้วก็ใส่น้ำยาปลาลงไปแล้วก็ใส่ผักใส่ลูกชิ้นใส่หยังแล้วแต่เข้มข้นแต่ว่าใครอยากกิน
อืม
อ่าน้ำยากะทิก็จะมีผงกะทิให้ใส่ด้วยก็จะเป็นน้ำยากะทิ
อืมผู้
หนึ่งหนึ่งเดียวมีทั้งน้ำยาป่าทั้งน้ำยากะทิ
เลิศ
แล้วก็มีทั้งเส้นขนมจีนในซองเดียว
หนูสิคะหนูสิยังบ่ฮู้ข้อมูล <laughs> หัวก่อนพี่น้องฮู้แต่ว่าก๋วยจั๊บจะกินก๋วยจั๊บอิหยังแม่
ได้แต่ละร้อย
บ่ฮอดแล้วบ่ว่าซั่นอัน แม่เมลี่เนาะกูสั่งอุ๊ยเอาลูกชุบแหน่มันบ่อ้วนดอกเขาว่ามันบ่อ้วนว่าซั่นเอามาแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า เห็นอีแม่สั่งว่าหั่น นี่แหละมาคุยธุรกิจกันพี่น้อง ธุรกิจพันล้านเด้อเนี่ย
โอ้ฉันอันนี้เด้อ
เออเจ้าสั่งของฮู้อยู่ว่าเจ้าสั่งกินนั่น
ฉันบอกกินปันมันขึ้นสมอง
เขาว่าเขาดูดบาทเดียวเบิดได้แม่
นั่นแล้วจากของ
<laughs> นุซี่ดูดบาทเดียวนุซี่ดูดเบิดโลด
จ่ายเงินหรอมัน
จ่ายแล้วแม่ เอามาเลี้ยงจนเนาะเลี้ยงแม่ได้นี่
เอามีคนมาเลี้ยงด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่ยุ้ยนะคะโอ้ยนุซี่พี่น้องฝากติดตามเพจอันนุซี่กับตัวเล็กชาแนลเด้อเปิดทางได้เลยพี่น้องเจ้าดีใจนำข่อยเด้ แม่ลงคลิปแล้วได้เหรียญมากเขาคือดีใจแท้ ตะกี้บ่เปิดเนาะเปิดแต่นั่นตะกี้บ่เปิดเนาะเพราะว่ารับรีวิวโน่นนี่นั่นก็เลยบ่เปิดง่ายเพราะแต่มาเปิด
ก็บอกแล้วว่าให้เปิดโลด
ก็เลยโทรหาแม่ยุ้ยแม่จะเฮ็ดจั่งใดก็เปิดเองแม่เจ้าบอกข่อยนั่นล่ะเจ้าก็ลงโลดเดี๋ยวมันก็แทรกอันโฆษณาอัตโนมัติแม่นบ่
อืม ได้ประวัน
กระแสได้เลยเนาะขึ้นทันทีทันตาโลด
อืม เขียนก็ขึ้นให้เห็นได้ละคนเบิ่ง
เพราะมันบ่ต้องขามือคือ YouTube เนาะ คือลงลงแล้วคือตรวจสอบได้ตลอดเลยว่าได้กี่ได้กี่อ่าเหรียญอะไรแบบนี้ไหมมันก็สิมันขึ้นในบัดนี้ฟ้าวลงดูว่าปานหยัง เจ้าหน้าที่บัดแม่เขาให้ลง
สามนาทีขึ้น
สามที่มันติฟ้าถ่ายคลิปไว้สามนาทีแล้วพี่น้องแต่ว่านูซี่ไม่มีปัญหาดอกเอาคลิป
สามนาทีขึ้นไป
YouTube มาลงอีกก็ได้อีกนะคะพี่น้องอันนี้ก็ขอบคุณแม่ยุ้ยนะคะที่เป็นข้อมูลนุให้นุซี่นะแล้วก็จะของแบรนด์ก๋วยจั๊บก็ขอบคุณเฮาพี่น้อง
อุดหนุนได้นะคะ
อุดหนุนได้พี่น้องก็มาซื้อนุ
ตัวแทน
พี่น้องก็มาซื้อน้ำนุซี่นุซี่ไปเบิกน้ำแม่ยุ้ยตอนเนาะนุซี่จังสิมีรายได้เนาะ
อืม
แม่ยุ้ยแล้วก็เปิดบิลให้นุซี่อยู่แล้วล่ะนิดนึง เรทราคาก็ซ้ำหมู่ล่ะ <laughs> ก็โอเคนะคะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็นัดเจอกับแม่ยุ้ยที่อำเภอนะคะนัดเจอที่อำเภอเหรอแม่เนี่ย มีอะไรหรือเปล่านัดเจอที่อำเภอเนี่ย
ใครอยู่ว่าก็เลยนัดเจออยู่ที่ดิน
บ่แม่ <laughs> แม่ ใจเย็นๆที่ดินนั่นนะบ้านไปเพิ่นมีเงินซื้อ
ก็ต้องแซ่บไปสินั่นเด็ด
เห็นยังอีกเห็นยังอีกก็อยากเบิดชานม
อหย่างเขาเอิ้นอหย่างนั่น
ชานมชาเย็น
หืม
ชาเย็น
มันแม่นี่นี่นี่แดง
โอ้ข้างล่างบอกว่าเป็นเมนูใหม่หรือเปล่าแม่
โอ้ยเป็นเมนูอย่างสักอย่างอย่างละสตรอเบอรี่อย่าง
โอเคนะคะพี่น้อง
อืมเมนูใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ พี่น้องกะฝากอุดหนุนนุชซี่ด้วยนะคะเดี๋ยวสิไป เอาของก็มาอยู่มืออื่นนี่แหละก็จะซื้อไล่ขายนู่นนี่นั่นฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ก๋วยจับนี่ลุยยังแม่ก๋วยจับนี่ลุยมันว่าแซ่บเสด็จนั่นโอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด
แซ่บเสด็จ
subscribe นะคะโอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะ